อ้าวเด็กๆช่วยกันดูตัวอย่างที่ห้าจ้ะ ต้องต้องต้องเรียกว่าเงินได้สุทธินะลูกเงินจริงๆเมื่อกี้ห้าแสนของครูรัฐบาลให้หักเป็นค่าใช้จ่าย แปดหมื่น มันก็จะไม่เหลือห้าแสนแล้วมันจะเป็นสี่แสนกว่าอ่ะเด็กๆมาดู
แล้วแล้วทั้งหมดแล้วทั้งหมดไปจ่ายภาษี
งั้นหนูช่วยกันคิดเงินครูก่อนหนูช่วยกันคิดเงินครูก่อนเมื่อกี้ห้าแสนสองหมื่นแปดพันหักออกแปดหมื่นเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ลบแปดหมื่น
โอเค
ลบแปดหมื่น
เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือเท่าไหร่ลูก
สี่แสนสี่
สี่แสน
สี่แสนสี่หมื่นแปดพันเป็นรายได้สุทธิของครูแอมเพราะว่าครู
สี่หมื่นแปดพัน
อ้อครูหักภาษีอีกแปด แปดพัน
ลบอีกแปดพัน
ลบ
ลบอีกแปดพัน
เหลือสี่แสนสี่
แปด ลบภาษีอีกแปดพันเออไม่ใช่ภาษีครูหักค่าประกันชีวิตแปดพันเขาให้หัก
อุ้ยหมดหมดหมด
อ่าลบแปดพัน
เลย
ครูเลยเหลือสี่แสนสี่หมื่นเป็นรายได้สุทธิ เด็กๆกลับไปที่โจทย์ ครูแอม
วอลพักไปด้วย
ครูแอม
มีรายได้สุทธิ จดไว้ลูก ครูแอมมีรายได้สุทธิสี่แสนสี่หมื่นบาทใช่ไหมลูก
ใช่
อ่าบาท เสียภาษีเท่าไหร่
มี
อ่าเด็กๆครูแอมจะเสียภาษีเท่าไหร่ เด็กๆดูซิเด็กๆดูซิ
ครูเอา
ครูแอมอ่ะสี่แสนสี่หมื่นบาทมันอยู่ที่ร้อยละสิบถูกไหมลูก
ใช่
ร้อยละสิบแต่เราจะเสียร้อยละสิบหมดเลยไหม
ไม่
ไม่
ใช่มันต้อง ให้ประโยชน์กับครูบ้างถูกไหม
ใช่
เท่าไหร่ที่ครูไปเสียร้อยละห้าลูก สามแสนแรก
อืม
สามแสนแรกครูเสียร้อยละห้าแล้วหนูไม่ต้องคูณห้าเลยลูกเขาคูณให้แล้วครูเสียภาษีเท่าไหร่ลูก
ใช่เจ็ดพันห้า
ใช่ ครูเสียภาษี เจ็ดพันห้าร้อย บาทลูก
อู้
ครูเสียภาษี เจ็ดพันห้าร้อย บาทลูก อ่ะ สามแสนแรก สามแสนแรก ภาษี เจ็ดพันห้าร้อย รอไว้บวกลูก อ้าวแล้วลบสามแสนออกเหลือกี่แสนลูก
แสนสี่
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
เหรียญ
เสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ลูกกระโดดขึ้นมา
สองแสนเหรอสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องหาตัวนี้แหละลูก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิบส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยแสนสี่หมื่นบาทลูก หาว่ามันเป็นภาษีเท่าไหร่ลูก เพราะมันยังไม่ถึงห้าแสนถูกไหม
เออ
มันจะไปใช้เรทตรงนั้นอีกทีไม่ได้ เอาศูนย์ตัดออกลูก ศูนย์สองตัวตัดออก อ้าว ตัวล่างไม่มีตัวหารแล้ว สี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เดินเติมศูนย์ไปอีกศูนย์หนึ่งได้กี่เท่าไหร่ลูก หนึ่งสี่
สี่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
ฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เสียเยอะจังเลยอ่ะ
เบียร์ออมสีเหรอ
เสียอีกหมื่นสี่อ่ะ
โอ้โหย
เสียเยอะอ่ะ แล้วเอาหมื่นสี่บวกกับเจ็ดพันห้าได้เท่าไหร่ลูก
เอาดิเออหมื่นสี่บวกเจ็ดห้า
ครูแอมจ่ายภาษีทั้งหมด
สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
นั่นแหละตามที่นายบอก
ไอโอนายไม่คิดเลยใช่ไหม
หมื่นสี่บวกเจ็ดพันห้าได้
ฟังไอตอบอย่างเดียว ฟังไอตอบอย่างเดียวยูไม่คิดเลยนะเนี่ย
สองแสนหนึ่งพันห้าร้อยใช่ไหมลูก
ใช่
บาท ภาษี
ครูแอม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโอ้ my god ครูแอมได้ได้เงินเดือนได้ได้เงินปีละเท่าไหร่
ห้าแสนสอง
ไม่ไม่ไม่รวมค่าใช้จ่ายดิไอ้สุทธิเมื่อกี้
สี่หมื่นสี่พัน
สี่แสนสี่หมื่นใช่ไหม
เอ้ยเออสี่แสนสี่หมื่น
จ่ายภาษีสองหมื่นหนึ่ง
โอ้
เศษสี่หมื่นยังไม่ยังไม่หายเลย
ห้า
แต่ถ้าคนที่เป็นข้าราชการแล้วมีลูก มีพ่อมีแม่เบิกได้อะมันจะหักออกไปอีก ภาษีจะไม่ได้เสียเยอะขนาดครูแอม
ครูแอม
แต่ครูแอมเป็นโสดครูแอมเลยเสียเยอะจริงๆ
ครูแอมแล้วพาแล้ว
ตอนเนี้ยครูแอมเสียประมาณนี้จริงๆ
ครูแอมแล้วไอ้เงินที่เหลืออีกตั้งสี่แสนกว่าไปทำอะไรอ่ะหลังจากจ่ายภาษีไปแล้ว
หนูมันเป็นรายปี เราใช้กินข้าว ซื้อของซื้อของใช้ ใช้จ่ายค่าน้ำมันรถค่าอะไรหมดไหม
หมด
เออหมด
หมดเกลี้ยงเลย
ค่าไปเที่ยว
ก็อาจจะไม่เกลี้ยงเออถ้าไปเที่ยวเราก็ใช้จ่ายถูกไหมลูก อ่ะ งั้นหนูมาคิดภาษีของใครเนี่ยณเดชน์เดี๋ยว
อืม
นั่นดีเลยเหรอ
แล้วดี
อ่า
เลยเหรอ ผมว่าแล้วเชียว
ณเดชน์ได้เงินได้เท่าไหร่ลูก ณเดชน์ได้เงินได้เท่าไหร่ลูก
แสนแปด
อ่าแสนแปดเขาเป็นเงินสุทธิแล้วนะเขาไม่ต้องลบ แล้วไงลูกณเดชน์จ่ายเงินไหม
ก็ต้องชำระภาษี
จ่ายภาษีไหม
จ่าย
จ่าย
จ่ายเท่าไหร่ลูก กี่เปอร์เซ็นต์
อยู่ในเลทอ่ะแสนห้าหมื่น
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า บอกว่าห้าเปอร์เซ็นต์ร้อยละห้าใช่ป่ะ
ใช่
งั้นณเดชน์ต้องเอาห้าเปอร์เซ็นต์คูณแสนแปดเลยหรือไม่
ยัง
อ้าว งั้นเท่าไหร่ที่ณเดชน์ไม่เสียภาษีลูก เงินเท่าไหร่ที่ณเดชน์ไม่เสียภาษีมองดิ
แสนห้าเหรอ
เออ แสนห้าแรกอ่ะ ยกเว้นภาษีลูก หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท เห็นขั้นสูงสุดไหมเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เป็น
ยกเว้นภาษี
ก็คือหักตรงนั้นออกไปด้วย
หักสิ
แสนห้านี่คือมันต้องได้เงิน
เหลือเท่าไหร่ที่เกินแสนห้าลบออกมาลูก
สาม
สาม
แสนแปดหมื่นบาท แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบด้วย
สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
ลบกันลูก เหลือแค่สามหมื่นเองเหรอ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
ไม่ใช่เป็นเงินสด
จ่ายภาษีกี่เปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ห้า
จ่ายภาษีห้าเปอร์เซ็นต์
กูจะหัก
หามาว่ากี่บาท
ไม่ใช่ไม่เกิน
ก็จะเป็นห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณใครลูก สามแปดหนึ่ง
ไม่เกินเกินศูนย์
สองศูนย์ ไม่ได้เอาเงินทั้งหมดมาคูณ เอาแค่สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบมาคูณ ศูนย์ตัดศูนย์ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบ เอาสองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองสิบแปด สองเก้าสิบแปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง แสดงว่าณเดชน์จ่ายภาษีเท่ากับเท่าไหร่ลูก
พันเก้าร้อยห้าสิบหกบาท
เก้าร้อยห้าสิบหก
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกบาท เขาคิดแบบนี้ลูก หนูต้องไปดูว่าขั้นที่เขากำลังจะเสียน่ะ ขั้นก่อนมันน่ะเป็นเท่าไหร่ เอานะ อ่า มาดู
โหดร้ายมากโหดร้ายหลายข้างมดแบบนี้
เด็ก
มันไม่เกี่ยวหรอกนายโอ
ๆ อ่า บอกซิจ้าจ๋าจ่ายภาษีเท่าไหร่
จ้าจ๋าจ่ายภาษีศูนย์บาท
เออ
จ่ายเท่าไหร่ลูก
ศูนย์บาท
เพราะอะไร
เพราะว่ามัน
เพราะว่า
ยังไม่ถึงแสนห้า
เพราะอยากอะไรภาษีสิบแปด
ไม่ถึงแสน
ไม่เสียภาษี เพราะ
ไม่ถึงแสนห้า
เพราะ ใช่แสนห้าเหรอ แสนห้าเป็นขั้นไม่เกิน
ไม่เกิน
เพราะไม่เกิน
ไม่เกิน
เพราะไม่เกินแสนห้า
เพราะมีรายได้
ไม่เกิน
ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ศูนย์ศูนย์บาท
อ่า ข้อสองเร็ว โอ้โห คนนี้เสียแน่นอน
โอ้โห
โอ้โห
ว้าว
รัชนี ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท แต่ถูกหักภาษีไว้แล้ว คือหักไว้ล่วงหน้าแล้ว
สาม
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ถามว่ารัชนีต้องจ่ายเพิ่มหรือได้เงินคืน เราต้องหามาก่อนว่า
ได้
ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ของรัชนีเนี่ย เสียภาษีกี่บาท เราไปดูกันก่อนลูก
สิบร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน น่ะ มันมาอยู่ขั้นนี้ลูก
สิบห้า
ขั้นที่เท่าไหร่ลูก
อ่า
ขั้น
ขั้นนี้ใช่ไหม มันผ่านมากี่ขั้น
สี่
หลายขั้น ดูคำว่าภาษีสะสม ผ่านขั้นแรกมาจ่าย เจ็ดพันห้า ผ่านขั้นแรกมาจ่าย เจ็ดพันห้า ผ่านขั้นห้าแสนมาจ่าย สองหมื่นเจ็ดพัน เห็นไหมลูก จ่าย สองหมื่นเจ็ดพัน เห็นไหมลูก แต่มันผ่านขั้น เจ็ดแสนห้าไหม
ไม่
ไม่ผ่านแสดงว่าภาษีที่ต้องจ่าย ห้าแสนแรกของรัชนีคือกี่หมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน บาท อ่า เราไปเขียนก่อนเลย ห้าแสนแรก รายได้ ห้าแสนบาท
รวยจริงๆเลย
จ่ายภาษี สองหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมลูก สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้วนเหรอ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยถ้วน
อ๋อมีห้าร้อยด้วย สองหมื่นเจ็ดพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท นี่เงินรอ รอบวกนะ เงินรอบวก
ห้า
แล้วเกินจากห้าแสนอยู่เท่าไหร่ลูก
หมื่นสี่ครับ
รายได้อีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ลูก ที่เราติ๊กไว้อะ เสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
ใช่ครับ
ขึ้นไปดูนะ ขึ้นไปดู
สิบหรือสี่
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มันเสียภาษี
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ
เสียภาษี
หาภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นสี่พัน เร็ว สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ศูนย์สองตัวตัดกับศูนย์สองตัวจบเลย สิบห้าคูณสิบสี่ สิบห้าคูณร้อยสี่สิบได้เท่าไหร่ลูก
เออเอาศูนย์มาใส่ก่อน
อ่า เอาศูนย์ใส่ไว้ก่อน เวรแล้ว แล้วไอ้สิบห้าคูณสี่ล่ะ
โอเค สี่โอ้
เฮ้ย ไปตั้งทศ
อันนี้ก็ห้าคูณสองได้
สิบห้าคูณสิบสี่ ห้าสี่ยี่สิบ ทดสอง สี่หนึ่งสี่ เป็นหก ห้าหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์ อ่า ได้สองหนึ่งศูนย์ ได้สองพันหนึ่งร้อยบาทบวกกับเท่าไหร่ลูก เพราะฉะนั้นรัชนี เสียภาษีเท่าไหร่ลูก
สองพันหนึ่งร้อยบาท
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ทำอะไรกับสองพันหนึ่งร้อย
บวก
อ่า ได้เท่าไหร่ลูก สองหมื่นเก้าพันหกร้อย
สองเก้าหกศูนย์ศูนย์
รวยเลย
อ้าว แล้วจ่ายภาษีไว้เท่าไหร่
สามหมื่นแปด
กูต้องเอามา
จ่ายไว้ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย แสดงว่าคืนเงินเท่าไหร่
สอง
เฮ้ยลองลบฟันไปก่อน
อ้าว ครูเขียนคืนแบบนี้เหรอเนี่ย
คืน
คืนเงินเท่าไหร่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ลบด้วย
สอง
สองหมื่นเก้าพันหกร้อย เหลือเท่าไหร่ลูก ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เหลือเจ็ด
แปดพันเก้า
เหลือแปด แปดพันเก้าร้อยบาท คืน แปดพันเก้าร้อยบาท
แค่เนี้ย
เอ้า ก็ได้คืนนะ
แค่นี้ดิ
แสดงว่าเก็บไว้เกิน ของครูไม่เคยคืนเลย เพราะว่าเขาเก็บไว้น้อย
หรือว่าไปทด
ของครูต้องจ่ายเพิ่มอีกร้อยเก้าสิบเก้าบาทตลอด
โอ้หรือว่าไปทดไว้รอบหน้าทำไมต้องจ่าย
ไม่ได้ไม่ได้ เขาขอคืนในรอบปีเดียว ปีเดียวภาษีเขาจะคิดเป็นรอบปี
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้คน
อ่า เด็กๆ หา
ไอ้ผมไปไปตอบโค้ชก่อนโค้ชจะ
ทำเองข้อเดียว ข้อเดียว หาภาษีของนาวิน
ผมขอลงชื่อของคุณนายก่อนได้ไหมคุณนายเขาด่วนเลย
อ่ะ โอเค งั้น